สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์แบบฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีกุมภ์ ในช่วงดาวพฤหัสย้ายกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ดาวพฤหัสย้ายจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันค่ะ ดวงดี double one ค่ะ perfect ทุกอย่างจะมีลาภใหญ่เข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ ได้จับเงินก้อนโตนะคะ ดาวพฤหัสย้ายตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ปี 2564 ถึงเมษายน ปี 2565 ยาวไปจนถึง 2 ปีกันเลยค่ะ ย้ายจากราศีมังกรไปเข้าสู่ราศีกุมภ์กันนะคะ การย้ายครั้งนี้นะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีความสำคัญมากค่ะ ต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีค่ะ ส่งผลอย่างมากนะคะ ทุกๆ ครั้งที่ดาวพฤหัสย้ายจะเกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ มีทั้งด้านร้ายและด้านดีนะคะ บ้างก็ส่งผลต่อการงาน บ้างก็ส่งผลต่อการเงิน ความรักและสุขภาพกันค่ะ แต่การย้ายดาวพฤหัสปีนี้ จะส่งผลด้านดีให้คุณกับทั้ง 12 ราศีมากกว่าค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อดาวพฤหัสย้ายมารับฟังกันเลยนะคะ ชาวกุมภ์คะ คุณคือเดอะวันค่ะ ทั้งการงานการเงิน ความรัก ทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลยค่ะ ก่อนหน้านี้คุณก็เจอเรื่องระยำตำบอนมาเยอะค่ะ ผ่านมาได้ก็บุญนักหนาแล้วนะคะ ช่วงปี 2563 นะคะ จะโอเคขึ้นมาหน่อยค่ะ ชาวกุมภ์โดนมาไม่ใช่น้อยค่ะ โดนมาเยอะค่ะ พยายามที่จะเดินด้วยขาของตัวเอง ก็มีแต่ล้มแล้วล้มอีกค่ะ บางท่านก็ได้อานิสงส์จากบุญเก่า เงินเก็บ กินสมบัติเก่า พอๆถูๆไถๆมาได้อยู่นะคะ การเป็นหนี้ต่อชีวิตหนี้ต่อหนี้หลังจากที่คุณผ่านมาได้ณจุดนี้ได้ ความสามารถคุณล้วนๆเลยค่ะ การแก้ไขการเอาชนะกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ คุณทำเองทั้งนั้นค่ะ เริ่มจับทิศทาง เริ่มเห็นทางเห็นโอกาสกันบ้างแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างช้ามากค่ะ บางท่านทรงตัวอยู่เลยค่ะ จะทำอะไรก็ลำบากค่ะ ติดติดขัดขัดอยู่นะคะ มีความเครียดอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของการเงินการทอง การหารายได้อยู่ในนั้นอยู่ค่ะ ก็ไม่ถึงกับโดดเดี่ยวเดียวดายละค่ะ ยังมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ หลายๆท่านหาช่องทางการทำเงินหารายได้ได้ดีอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักสักเท่าไหร่ค่ะ ไม่มีเหลือเก็บเลยนะคะ รายจ่ายก็ต่อแถวเรียงคิวเข้ามาเยอะเหลือเกินค่ะ บางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยปกป้องคุ้มครองภัย เขาไม่มีกำลังจะมาช่วยดูแลเราต่อไปแล้วนะคะ บ้างก็เปลี่ยนจากมิตรเป็นศัตรูผิดใจกันเลยค่ะ ก็เรื่องของเงินเงินทองทองเรียกได้ว่า ตรึงมือเลยค่ะ ทั้งพันธนาการเอาไว้เลยทีเดียวค่ะ อึดอัดไม่น้อยเลยนะคะ พอดาวพฤหัสย้ายวันที่ 29 มีนาคมแล้วนะคะ ส่งผลในด้านที่เห็นอยู่อย่างที่หนึ่งก็คือ การเงินจะเริ่มสะพัดขึ้นจนน่าทึ่งเลยทีเดียวค่ะ หาเงินได้ง่ายขึ้นได้คล่องขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรก็เข้าที่เข้าทางของคุณเสียทุกอย่างค่ะ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง บางอย่างไม่น่าจะได้มาก็ได้มาแบบงงๆค่ะ ให้ลองเอาไปสังเกตดูนะคะ ชาวกุม จะได้เริ่มตั้งหลักสร้างฐานมีฐานะมีเงินกันก็คราวนี้ล่ะค่ะ เงินไหลเข้ามาหลากหลายช่องทางค่ะ เผลอๆดีๆ มีคนเข้ามาขอเป็นสปอนเซอร์ให้คุณเสียด้วยซ้ำนะคะ ก็สำหรับคุณผู้หญิงเสน่ห์แรงเหลือหลายนั่นล่ะค่ะ และก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพรอวยชัย มีเทพารักษ์คอยดลบันดาลให้ใครๆเห็น ให้หลงไหลได้ปลื้มหลงรัก เจรจาพาทีดั่งต้องมนต์เสน่ห์ต้องมนต์ขลังนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนได้เป็นอย่างดีค่ะ ใครค้าขายก็จะมีคนส่งเสริมให้ไปพบไปเจอมิตรสหายที่ดี ค้าขายก็ตรงไปตรงมา ได้กำไรเรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จทั้งการงาน การเงินและชื่อเสียง แม้แต่ความรักก็ด้วยเช่นกันค่ะ ชีวิตจะได้ก้าวหน้าก้าวไกลยิ่งขึ้นแล้วนะคะ จะได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ และนำมาใช้ในการหาเงินหาทองให้คุณเป็นอย่างดีนะคะ จาก 29 มีนายาวไปจนถึงเมษายนปี 65 กันเลยทีเดียวค่ะ ได้พลิกชีวิตต่อยอดได้เป็นอย่างดีค่ะ จะมีลาภใหญ่เข้ามาสู่ตัวคุณได้นะคะ จะได้จับเงินก้อนโต มากน้อยก็ลองไปสังเกตดูค่ะ ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละบุคคลไปนะคะ บางท่านก็จะได้ทำงานค่ะ จับไปทำมาเกิดได้เจอผลกำไรก้อนโตก็เป็นไปได้นะคะ หรือการเงินจะมาจากคู่ครองนำทรัพย์สินเข้ามาให้ก็เป็นได้ค่ะ ลองเอาไปสังเกตดูนะคะ บางท่านก็จะมีการแปลงสินทรัพย์เป็นเงิน เช่นที่ดินบ้านรถอะไรประมาณนี้นะคะ อีกอย่างบางท่านก็จะได้จากเงินพวกประกัน เงินจากคนทางไกล มิตรสหายทางไกล อายุแตกต่างกัน จะนำโชคลาภมาสู่ตัวคุณด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะหารายได้ได้คล่องมือมาก แต่ก็ต้องจัดสรรแบ่งใช้กันหลายด้านอยู่ค่ะ เรื่องของครอบครัวส่วนรวมนี่ล่ะค่ะ 1 นะคะ จะได้ดูแลคนในครอบครัวคนในบ้าน เช่นพ่อแม่พี่น้องบุตรหลานบริวาร ญาติมิตรที่เกี่ยวข้องกันค่ะ มีเหตุให้ใช้จ่ายไปกับพวกเขาเหล่านั้นอยู่ค่ะ 2. พวกหนี้สินเดิมๆที่ผ่านมานั่นล่ะค่ะ ก็ยังคงต้องรักษาเครดิตกันต่อไปอยู่ โดยเฉพาะชาวกุมบางท่านที่หนี้ต่อหนี้ที่ผ่านมา จึงได้มีหนี้เยอะขึ้นค่ะ แต่ก็ได้ทุนมาบริหารงานไปต่อได้ค่ะ 3. จะมีเรื่องใช้จ่ายไปกับอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆค่ะ เช่นบ้านที่ดินรถคอนโดรถรานี่แหละค่ะ 4. จะได้นำไปต่อยอดกับการลงทุนในธุรกิจบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ เหล่านี้ล่ะค่ะยังคงเบียดเบียนการเงินของคุณอยู่นะคะ ถึงยังไงก็ตามก็ยังมั่นคงต่อตัวคุณเองอยู่นะคะ เพียรพยายามทำต่อไปค่ะ สร้างรากตั้งฐานของคุณให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพจะได้รับการคุ้มครอง ต่อให้เป็นไข้ไม่สบายก็จะหายได้เองค่ะ เตือนสักนิดนึงนะคะ เรื่องคนในบ้านผู้หลักผู้ใหญ่หมั่นดูแลสังเกตท่านให้ดีๆหน่อยนะคะ โอกาสที่จะป่วยมีอยู่นะคะ ตั้งใจตั้งมั่นเอานะคะ ดวงดาวท่านส่งเสริมยาวๆไปเลยค่ะ จนถึงปี 65 เร่งได้ให้เร่งค่ะ รีบจับรีบทำเงินทั้งนั้นนะคะ หลังจากนั้นปี 66 67 68 รวยกับรวยไม่รู้ตัวเลยค่ะ ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะคำทำนายคำพยากรณ์ของดาวพฤหัสย้าย จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปค่ะ ทิศทางโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกุมที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ใจดีใจเย็นใจชื่นขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าวัคซีนมาแล้ว แต่ว่าจะออกไปไหนก็ต้องระวังเหมือนเดิมค่ะ ปิดแมสด้วย เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะโหรส่วนตัวค่ะจากคุณความสุขและเราเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ